สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดมินจะพามาสรุปนะคะ แนวทาง สูตร3นอยมัดรวมนะคะ แอดมินก็ให้ไป ตัววิ่งก็จะมี6 4 8 2นะคะ สำหรับแนวทางที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะ ก็จะมี3 6 2 9 2 3นะคะ4 6 3 3 4นี่แหละพี่น้อง แอดมินทำไมเขียน4 6 2ครั้งก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะก็มี2ท่านนะคะ2ท่าน2คนนะคะ FC ที่คอมเมนต์ใต้คลิปว่าแอดทำไมมี4 6 2ครั้งนะคะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องจ๋า เรามาสรุปกันเลยจ้าแนวทางเข้านะคะ28นะคะ28ก็หลุดไปนะคะน้อยเฉพาะกิจนะคะ ตารางกำลังวันของเรามานะคะ28นะคะสวยงามนะคะส่วน07นะคะหลุดนะคะเสียดายเอา72ไม่เอา07นะคะพี่น้องจ๋าส่วนน้อยพิเศษนะคะ50ก็ไม่ได้เอาอีกพี่น้องหลุดนะคะ55เบิ้ลแอดมินก็เอา44ทำไมไม่มา44เนาะพี่น้องเสียดายจังเลยเสียใจจังเลย นอยปกตินะคะ97นะคะแอดมินก็เอา91ก็ไม่มานะคะหลุด29ดูซิพี่น้อง ส่วนล่างนะคะ99นะคะก็หลุดไปนะจ๊ะส่วนนอย VIP 05หลุดอีกแล้วส่วน23นะคะมานะคะ23ตัวเน้นตัวชอบนะคะเห็นไหมคะติ๊กปากกาสีเขียวนะคะพี่น้องถ้าไม่เชื่อแอดมินไปย้อนดูคลิปเก่าแอดมินได้นะคะว่าแอดมินให้ถามว่าเยอะไหม1 2 3 4คู่นะคะตัวที่แอดมินเน้นให้นะคะ ใครได้สูตรนี้ไปคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ โอเคนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเรามาฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้นะคะตัวที่แอดมินคำนวณมาได้นะคะก็จะมีวันนี้จะให้กันเบิ้ลไปด้วยนะคะ บางทีอาจจะมานะคะกันเบิ้ลนะคะก็จะมี1 2นะคะ 12 23 91 14นะคะ 52 37นะคะส่วนชุดกันนะคะก็จะมี 32 16 27 15นะคะชุดกันนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะให้กันเบิ้ลอีกนะคะ กันเบิ้ล เอากันเบิ้ลไปด้วยนะคะพี่น้องจากกันเบิ้ลนะคะ มาเบิ้ล2วันแล้วนะคะ พรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะมาอีกนะคะกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลนะจ๊ะ กันเบิ้ล เอากันเบิ้ลไปด้วยนะคะก็จะมี 11 33 22แล้วก็00นะคะกันเบิ้ลนะคะพี่น้องจ๋า ตัวที่แอดชอบนะคะก็จะมี12 33กันเบิ้ล11ก็ชอบนะคะกันเบิ้ลนะคะไม่ทิ้งนะคะพี่น้องจ๋า27แล้วก็จะเป็น37นะคะ1 1 2 3 4 5คู่แล้วพอแล้วนะคะเยอะเกินไปแล้ววันนี้เยอะมากเลย อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้องเดี๋ยวขยายเห็นใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะจ๊ะจะได้เห็นชัดๆไปเลยนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะสวัสดีจ้า